เออไม่ใช่
มาสามคนนะคะ
ครับครับ
อย่างนี้
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือวันนั้นน่ะได้เข้ามารอบนึงใช่
ดูบนดูล่างสิ เออ
อ่าฮะใช่ผม
ไหมคะ
ไอ้นั้นมันเป็นพวก
จำได้
แล้วตอนนี้เนี่ยก็พอดีกลับไปแล้วก็ผ่านศูนย์ผ่านอะไรอะค่ะ
เดียวกันที่พี่ตีทำอ่ะ มันไม่ใช่พวกบวกพวกลบ
อ่า
ก็เลยจะมาปรึกษาว่าไม่ทราบที่นี่เนี่ย มีอาจารย์เขาเข้ามาอบรมเรื่องเกี่ยวกับไม้ผลอะไรไหมคะ เคยเคยเคย
ก็จดไปพี่ตี
เกี่ยวกับไม้ผลยังไม่มีนะฮะ
ไม่มีใช่ไหมคะก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยจะเรียนเชิญอาจารย์ระวีอะค่ะซึ่งอาจารย์เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านไม้ผลเนี่ย
ครับ
มา
อืม
มา มาสอน ฝึกอบรมให้เรื่องเกี่ยวกับการสร้างสวนไม้ผลยุคใหม่อะค่ะตรงเนี้ย
อ๋อ
ก็เลยจะมาปรึกษาว่า เอ่อ
จะมีใครสนใจไหม
จะมีใครสนใจไหมหรือว่าสะดวก ช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์ละวี
อาจจะสักสามชั่วโมง ประมาณสามชั่วโมงนะคะ
อันนี้ทางนี้ทางทางพี่เป็นคนกำหนดเวลาหรือว่าให้ผมกำหนดว่าเอาวันไหนยังไงเป็นยังไง
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้องโทรคุยกับอาจารย์ระวีว่า
อ๋อ อ๋อ
ว่าอาจารย์ว่างวันไหนด้วย
คือคือคือมันอย่างนี้ฮะคือว่าวันที่สิบเก้าไอเดือนไหนนะเราประชุมกลุ่มใหญ่
วันที่เก้าสิงหา
อ่าสิบเก้าสิงหาเนี่ย ทางกลุ่มเนี่ยจะประชุมกลุ่มใหญ่ประชุมสามัญประจำปีนะฮะเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าอ่าเสร็จ
สิบเก้าสิงหา
เออจะมาวันนั้นก็
แล้ว พอไอ้นั่นเสร็จปุ๊บเนี่ย
ก็ดีนะ สมาชิก
เราจะคุยกับสมาชิกว่าเนี่ยจะมีอาจารย์มาอบรมเกี่ยวกับการทำสวนไม้ผลสมัยใหม่เนี่ยใครสนใจบ้าง เราจะได้มาลงรายชื่อเอาไว้
เออวันนั้นคนเยอะด้วย
แล้วเราก็จะได้กำหนดว่าเออแล้วก็โทรไปหาพี่ว่าเออทางนี่โอเคแล้วนะมีคนประมาณเท่านี้เท่านี้เท่านี้ จะได้เตรียมอุปกรณ์อะไรถูกลักษณะอย่างเงี้ย
แล้วถ้าถ้าสมมติสิบเก้าสิงหานี่ คือถ้าจะสอนนี่ช่วงกี่โมงอะคะสิบเก้า
ไม่ใช่ค่ะ ก็คือเขาจะประชุมกันเองสิบเก้าแล้วค่อยแจ้งเรา
สิบเก้าวันนั้น
อ๋อ
คือทางทางผมจะประชุมสามัญประจำปีไงเพื่อ
อ๋อประชุมก่อนเออเออ
รับรองงบดุลอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้เกษตรกรมันจะมาเยอะไง
จะรวมตัวกัน
อ๋อ
มันจะรวมตัวกันไง คือบางทีเราประกาศอย่างเงี้ยประกาศแล้วประกาศได้แต่คราวนี้พอนั้นเสร็จปุ๊บการรวมตัวกันการพูดคุยกันมันจะไม่ค่อยไอ้นี่ไง
อ๋อ โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวจะโทรถามอาจารย์เลยว่าอาจารย์จะสะดวกวันไหน
อ่า
เก้าสิงหา
หลังสิบเก้าสิงหาเนี่ยฮะ หลังสิบเก้า
จะมีประชุมใหญ่ของของกลุ่มใช่ไหมคะ
อ่า อ่าของกลุ่มวันที่สิบเก้าสิงหาเนี่ยเราจะได้เออเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุม
สิบเก้าประชุม
อ่า
แล้วให้เรามาอบรมหลัง
หลังวันที่สิบ
เก้า
ได้ไหม
เก้า
อย่างเงี้ย
ได้
อ่า